สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิง ซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมน หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือเมีย ยังปรึกษาไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม หมายความว่ายังไง เริ่มต้นเนี่ยสันสตอแมนบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อวันซืนครับ เมื่อวันซืน ประธานสมาคมนักประชาธิปไตยชาวไทยไร้พรมแดนซึ่งลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส นายจรัญดิษฐาอภิชัย ประธานนะครับ จรัญเนี่ยได้โพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้ครับ ทบทวนความจำ คณะราษฎรผู้นำการปฏิวัติเปลี่ยนระบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีที่วางรากฐานระบอบประชาธิปไตย ในยุคนั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นคนหนุ่ม เป็นคนวัยกลางคน ท่านปรีดีพนมยงค์อายุ สามสิบสอง ปี และผู้ที่มีอายุมากที่สุดในขณะนั้นคือพระยาพหลพลพยุหเสนา ก็แค่ สี่สิบห้า ปี นี่แหละครับ ท่านประธานเนี่ยท่านว่าอย่างนี้ แล้วยังไงล่ะครับ เพื่อนคนหนึ่งอ่านจบเอ่ยถามผมขึ้นมาว่าแล้วยังไง ผมก็ตอบไปว่านั่นน่ะสิ ผมก็พลอยสงสัยไปกับเขาด้วยนะครับ ว่าตกลงเนี่ย นายจรัญต้องการจะบอกอะไรล่ะครับ จะบอกว่าเป็นความสำเร็จการวางรากฐานระบอบประชาธิปไตยอย่างนั้นเหรอครับ และทุกวันนี้ประเทศไทยมันเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือประชาธิปไตยกันแน่ล่ะครับ จะบอกว่าเป็นความสำเร็จของคนหนุ่มสาวหัวก้าวหน้าหรือเปล่า ก็เห็นท่านปรีดีเล่าอดีตว่าข้าพเจ้าอายุ สามสิบสอง ปี พวกเราได้ทำการอภิวัตแต่ข้าพเจ้าก็ขาดความชัดเจน และครั้นข้าพเจ้ามีความชัดเจนมากขึ้น ข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจ นี่แหละครับคำพูดของปรีดีพนมยงค์ ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนความผิดพลาดของคณะราษฎรและไม่ใช่หรอครับ แล้วนายจรัญเนี่ยจะมาทบทวนความจำไปทำไมครับ ทางที่ดีควรจะหันไปบอกกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นู่น อายุก็ยังน้อยอย่าคิดลำพองให้สูงไปนะครับ ชนะแล้วก็ต้องรักษาชัยชนะเอาไว้ให้ได้ตลอดรอดฝั่งไปให้ถึงฝั่งฝันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะล้มเหลวไม่ต่างจากท่านปรีดีอายุ สามสิบสอง ปีที่ขาดประสบการณ์ในทางการเมืองนั่นแหละครับ นี่ถ้าเกิดว่านายจรัญบอกอย่างนี้เนี่ยนะครับ บางทีคุณพิธาอาจจะคิดได้นะครับ พอคิดได้ก็จะค่อยๆเพลาๆความอหังการลงมาได้บ้าง มันน่าจะดีกว่าการไปทบทวนความจำที่เสมือนกับการยุส่งให้ยิ่งพยองและก็แข็งกร้าวไหมครับ นี่พูดถึงคุณพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ยก็พอดีเหลือไปเห็นบทสนทนาระหว่างคุณนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์กับคุณต่ายชุติมาทีปนาถซึ่งเคยเป็นภรรยาเก่าของคุณพิธา ผู้จัดการออนไลน์เนี่ยเขาไปแกะคลิปการพูดคุยจากรายการแชร์ปลาวาฬในช่อง YouTube เอามารายงาน ผมก็ใคร่ขออนุญาตคัดลอกมาบางช่วงบางตอนก็แล้วกันนะครับ เช่นคุณต่ายเนี่ยยอมรับนะครับว่าทิมพิธาเนี่ยเป็นแฟนที่รักแล้วก็ผูกพันที่สุด สิ่งที่ผิดพลาดคืออะไร ก็เป็นแฟนที่รักและผูกพันที่สุดอยู่แล้วสิบปีตอนที่เราตัดสินใจเลิกเนี่ยเราก็ยังรักเขาอยู่ เราเป็นคนตัดสินใจเองเราพูดเองก็เสียใจแต่เราเลือกแล้วก็ทำใจอยู่สามปี ความรักอย่างเดียวไม่พอการยอม ถือว่าเป็นข้อเสียนะทำใจได้หมดอะไรก็ได้ดูเหมือนจะเป็นข้อดีแต่ยอมไปเรื่อยๆอีกคนหนึ่งก็คิดว่าทำได้ก็เอาอีก พอเราทนไม่ได้เนี่ย เราก็ไปเลยแตกเลยจริงๆควรจะมีการสื่อสารกันถ้านิดเดียวก็พูดในลักษณะไม่ได้ซีเรียสถ้าไม่ชอบอะไรก็ต้องปรึกษากันแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าปรึกษาอะไรไม่ได้เลย ก็เลยยอมอย่างเดียวสุดท้ายไม่ไหวแล้วฉันไปแล้วนะ ถ้าย้อนกลับไปถามว่าจะเลิกไหมก็ต้องลองถอยกันก่อนคงไม่เลิกเลยตอนนั้นมันระเบิดไงความอดทนมันหมดแล้วมั้ง คุณต่ายเธอพูดอย่างนี้แหละครับ สันสตอร์แมนก็เลยบอกว่าครับก็พอจะทำให้ได้คิดนะครับได้คิดได้เข้าใจว่าอ๋อ ว่าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ขนาดเมียตัวเองเนี่ยยังปรึกษาหารืออะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วเราล่ะครับจะยังไงครับเนี่ย